ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ช่องพังดวงดาวนะคะ มาจะให้รู้จักกับแอดมินท่านหนึ่งที่เคยช่วยช้างพวกเรานะคะ ชื่อคุณแม่ปัทมาของเราได้มาความเอ็นอยู่ของท่านนะคะ เราก็เลยทางผ่านนะคะ เราก็เลยได้เอาของข้าวสารข้าวอะไรอาหารแห้งพวกนี้มาไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะคุณแม่ปัทมาของเราที่เป็นแอดมินชาวช้างทางเพจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละเป็นยังไงมีลูกกันอยู่4คนเนาะความเป็นอยู่นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะนี่ถ่ายภาพเป็นแค่ห้องเช่าให้อยู่นะคะ แล้วก็แฟนทำงานคนเดียวนะคะ วันนี้เราก็มาทำความรู้จักท่าน เพราะว่าเห็นในเฟซนะคะ เพราะว่าเลยทักไปว่าเป็นยังไงยังไงนะคะ เพราะว่าเคยเห็นท่านนะคะ ช่วยชาวช้างกันเยอะเลยนะคะ อันนี้นะคะไหนคนโตลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คนโต
สวัสดีครับ
ไหนคนที่สอง
สวัสดีค่ะ
ทางนู้นค่ะ อันนี้คนที่สาม
อ๋อ
สวัสดีจ้า
อันนี้คนที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะนี่ยังไงก็ ทุกคนจะได้รู้นะคะว่าความเป็นอยู่ของแม่ปัดคนหนึ่งนะคะเอดมินท่านหนึ่งนะคะ ที่ช่วยช้างนะคะ ว่าท่านอยู่แค่ห้องเช่าเล็กๆนะคะ ท่านไม่ได้เสแสร้งท่านไม่ได้สร้างภาพนะคะ ท่านก็ให้มาเห็นเองนะคะ จริงๆเหมือนมีอะไรดลใจให้เรามานะคะ มาเห็นแล้วก็มีพระอาจารย์กวีนะคะ ท่านก็เมตตานะคะ ให้เรา มาดูเนาะมาดูความเป็นอยู่นะคะ แล้วท่านก็ได้มอบเอ็นดูคะแนนมอบให้นะคะ มอบคะแนนให้เนาะดีใจไหมคะตอนนั้นอะ <laughs> ดีใจนะคะ ในเมื่อตอนที่ท่านยังไม่มีอะไรแบบนั้นมีคะแนนเข้ามาหาท่านนะคะ เราก็ได้เอานะคะข้าวสารโอ้เรายกไปข้างในแล้วนะคะ นี่ความเป็นอยู่นะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
เดินเข้าไปเลย
นี่เป็นแค่เพียงห้องเช่าเล็ก ๆ ห้องนึงนะคะ อยู่กัน
เดินเข้าไปเลยค่ะ
นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ <laughs> มีนะคะ มีข้าวสารมีอาหารแห้งมีขนมมีอะไรมาให้นะคะ นี่นะคะ อยู่กันแค่ห้องเช่าอย่างเงี้ยแค่นั้นนะคะ เราก็ขออนุญาตเขาก่อนนะคะ ว่าเราจะมานะคะ ให้ดูนะคะว่าความเป็นอยู่นะคะ
ว่าไงลูก
มีลูกด้วย
ออกกล้องหน่อย
มีน้องแมวด้วยนะชื่อน้องแมวอะไรคะ
ไปแล้วน้ำตาล
นี่นะคะ ตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆนะคะ ที่ท่านช่วยชาวช้างของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ นี่นะคะ ความเป็นอยู่ของเขานะคะเขาแบบว่าเขาก็สู้เขาก็อุตส่าห์นะคะ ช่วยน้องช้างนะและน้องช้างของเราพวกเรานะจะรู้ไหมนะคะ ว่าความเป็นอยู่ของเขายังไงข้าวสารเขาก็จะหมดนะคะ พอดีเราก็เลยนะคะ นี่นะคะ พระอาจารย์ท่านก็เป็นอันนี้มี หอยมีจิ้งหรีดมาให้กินด้วยเด็กๆชอบไหมคะอยากกินจิ้งหรีด
มีของชอบเด็ก
ชอบแล้วกินตำถั่วด้วยโอ้ยตัวเล็กบอกว่าชอบ อันนี้ ทอดจิ้งหรีดแล้วก็กินกับถั่วนะลูกนะไหนไหนคนไหนบอกว่ากินมะเขือเทศคนไหนชอบกินมะเขือเทศโอเค
ๆขอบคุณค่ะยัง
เนี่ย กินไปเลยลูกนี่จิ้มน้ำเกลือจิ้มน้ำพริกเนาะนะคะ นี่นะคะไป มีถั่วมีอะไรนี่นะคะ ความเป็นอยู่ของเขาแล้วนอนตรงไหนนอนยังไงนะคะ นี่นะคะ ห้องนี้ก็ปูนี่ที่นอนของเขาแล้วก็ปูกันมานอนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาได้ยินเวลาพวกแบบว่าพวกเพื่อนๆโทรมาก็จะมีเสียงเจียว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 นะคะ ก็มีเด็กน้อยนี่แหละนะคะ นี่จะอยู่แค่ห้องเช่าห้องเล็กๆห้องนึงนะคะ ยังไงก็นะคะ จะได้รู้เนาะว่าความเป็นอยู่ของไอเม็ดคนนึงโอ้เขาอร่อยนะคะเดี๋ยววันหลังได้กินอีกค่ะ
มาแกะไหม แกะให้
นะคะ ได้อยู่ความเป็นอยู่ของเขาเนาะนะคะ
แกะไหม กินไหมแกะให้
ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่ปัดนะคะสู้เพื่อน้องช้างขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่ค้าด้วยค่ะ
แทนชาวช้างนะคะ <laughs> น่ารัก เด็กๆเห็นดีใจไปเลย แม่มาแล้วแม่มาแล้วค่ะแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนแล้ว
เอาขนมมาให้กิน
อายอาย
ไอ นะคะ
อ้าว
เดี๋ยวก็ สู้ๆกันไปนะคะ สู้ๆกันไป
อ่ะ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
นะคะเพื่อครอบครัวนะคะ
ขอบคุณค่าก่อน
สาท่านเลี้ยงนะคะ
ค่ะกินอีกไหมกินด้วยกันก่อน
มีแต่ลูกสาวทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวมันแก่แล้วเบื่อมดขึ้น
ร้อน
กินด้วย
อยู่
มาก
กันเดี๋ยวเนาะ
พนัสนิคมนะคะ
แบ่งพี่ด้วยแบ่งพี่ด้วย
เราผ่านจริงๆเราก็อยู่กันคนละเส้นทางถ้าเราเข้าทางนู้นอยู่ทางจันทร์แต่เราก็เลยแวะมา
อ่าน เอาเลย
เพราะว่าท่านอาจารย์นะคะ ท่านฝากมาดูแลนะคะ
น้องตองใช่ไหม
สมาย
น้องอะไรนะสมาย
นี่สตอง
โอ้สตอสมายอะไรอีกอะ
สตางค์ค่ะ
สตางค์อันเนี้ย
สตางค์
สแตม
สแตมโอ้
พี่สแตมโอ้สะ
<laughs> ไปอยู่กับป้าไปเที่ยวระยองกับป้าไหมไป
เหมือนเขี้ยว
ไปไหมลูก
ไหมคะ
ไปไหมคะ
ไปไหมคะ
ไปไหม
ไหนน้องคนไหนที่ป่วยบ่อยๆโอ้ไม่มี
ไปไหม มือเลย
เนี่ย
เลยมองสายหน้าคนนี้หรือเปล่าที่ป่วยเนี่ยนะคะ ยังไงก็
ตัวนี้เลย
ค่ะสู้ๆกันไปนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆขอบคุณแทนชาวช้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ช่วยชาวช้างของเรา
แบ่งกันกินนะ
ในยามช่วยเหลือนะคะ ยามลำบากนะคะชาวช้างของเราจะรู้ไหมนะคะ ว่าแม่แอดมินท่านหนึ่งนะคะเนี่ยท่านอยู่แบบนี้นะคะ ห้องเช่าเล็กๆห้องนึงนะคะ เวลาตอนนี้คือโล่งอยู่นะคะ เวลานอนก็คือปูกันนอนนี่อากาศร้อนตอนนี้ด้วยเนาะนะคะ ห้องเช่าห้องเล็กๆห้องนึงนะคะ
ถ่ายรูป
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
นะคะสู้ๆนะคะเด็กๆนะคะขอบคุณค่
เดี๋ยวยิ้มหนึ่งอายุสามคน
สวัสดีค่ะ
ะ